แชร์ก่อน วันนี้สวัสดีครับ แบบนานๆเพิ่งมาไลฟ์เนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นก่อน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตแชร์คลิปก่อนนะครับ แล้ว Anybody have seen me? เฮ้ย มีคนมาดูละ สวัสดีครับ เสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง DANNICHA นะครับ ก็ตอนนี้คนดู ก็0คนอยู่เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมฮะ มาอยู่แบบออสเตรเลียคือแบบแดดอะไรเงี้ย เป็นสิวอุดตันแบบขึ้นเยอะมากครับทุกคน แล้วแบบมีคนดู1คน ขึ้นเยอะมากครับทุกคน แล้วจริงๆอยากจะบอกว่า คือตั้งแต่ผมมาอยู่ที่เนาะ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไร วันแรกเลย วันแรกที่มาแล้วรู้สึกแบบ โอ้ so much like มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากกับในแต่ละวันอะ คือแบบเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบเยอะมาก ต้องปรับตัวอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก แล้วเจอพวกวัฒนธรรมต่างๆน่ะ มันแปลกตาเยอะมาก อีกทั้งยังเจอเขาเรียกว่าไง culture shock อะ ขนาดผมเป็นคนที่แบบว่า ก็เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหลายที่มา เอ้ย ไม่ใช่ ก็พอจะรู้ๆวัฒนธรรมของเขาอยู่บ้าง แต่พอมาอยู่เนี่ย กลับเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยแบบมั่นใจ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือการที่มาเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีเลยคือความมั่นใจในตัวเอง อันดับแรกเลย เราต้องเชื่อมั่นในตนเองว่าเรา เฮ้ย เราก็เก่งเหมือนเขา เราก็ทำได้เนี่ย เหมือนเขาเนี่ย บางที คนดูหายไปละหนึ่งคน ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปทุกคนก็เลยจะมา เล่าเรื่องเล่นดีกว่าเนาะ เผื่อใครว่างๆนะครับ ก็ แวะมาคุยกันได้นะครับผม และสำหรับคลิปวันนี้คือแบบเป็นไลฟ์ฉุกละหกมาก ก็ เดี๋ยวผมเอาไว้ว่างๆแบบเลิกงานแล้วก็มาไลฟ์ให้พูดให้ฟังดีกว่า ซึ่งประสบการณ์ที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือผมมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วที่ออสเตรเลีย คือผมมาจากสายการบินควอนตัสเนาะ คือตั้งแต่มามีคนทักข้อความมาหาว่า เฮ้ยพี่มาสายการบินควอนตัสเนี่ย มี staff เนี่ยเป็นคนไทยไหมตั้งแต่สุวรรณภูมิ ก็ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิน่ะก็คือตั้งแต่ไทยเนี่ย เขาก็มี staff ที่เป็นคนไทยดูแลให้เราตลอดเลยตั้งแต่ ขึ้นเครื่องตั้งแต่เช็คอินจนถึงขึ้นเครื่อง แต่พอขึ้นเครื่องแล้วบนเครื่องนะครับ พนักงานก็เป็นคนต่างชาติเลย ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมคือใครมาคนเดียวพร้อมที่จะ เริ่ม เรียนรู้กับ ภาษาอังกฤษแล้ว เริ่มแล้ว เจอแล้วเมืองฝรั่ง เจอแล้วครับ เจอเลย <laughs> พอมาสักพักไหมก็แบบ เออชอบอย่างหนึ่งคืออาหารเสิร์ฟมาตลอดจ้า อาหารเสิร์ฟมาตลอด แล้ว อีกอย่างหนึ่งอะไรนะ พอถึงปุ๊บ เราก็ต้อง declare ว่าเรามีอะไร ส่วนใหญ่ คือผมแนะนำว่า ไม่ต้องเอามาหรอกพวกของกินอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าใครประหยัดก็เอามาได้ ผมแนะนำว่าไม่ต้องเอามา ผมไปเจอไทยทาวน์แล้วแบบ ของเยอะมากทุกคน เออ สิ่งที่คิดว่าไม่มีก็มีแบบน้ำปลาร้าอะไรเงี้ย ชัดมากทุกคน <laughs> ชัดนี่คืออะไร คือมันมี แล้วก็จากนั้นเนาะช่วงนั้นน่ะ ผมไปอยู่กับเพื่อน แล้ว ก็เลยอยู่กับเพื่อนได้ประมาณ 5-6 วันนี่แหละ แล้วก็ นัดหาบ้านอะไร อีกอย่างหนึ่งเนี่ย การหาบ้านที่นี่เนาะ ผมอะ คืออยากลองมาอยู่ด้านนอกบ้างไง อยากลองมาอยู่ด้านนอกจากในเมือง ก็เลยลองมาหาในเว็บ หาในแอปพลิเคชันดู ซึ่งที่ผมเป็นมันก็คือแบบ Flatmate ไง เออ Flatmate แล้วก็ Domain นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Flatmate แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออเว็บ Domain จากนั้นก็นัด inspection inspection คืออะไร inspection ก็คือ เราไปนัดขอดูบ้านเขาว่าเราจะเอาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ พอจากนั้นแล้วเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พอนัด inspection เสร็จแล้วถ้าเราถูกใจเนี่ยผมก็ได้ห้องหลังนี้ห้องนี้มา คือพอเราถูกใจเราก็เอาเลยครับทุกคนแล้วแบบเผื่อไม่ให้มันเสียเวลาไง แล้วก็เลยได้ที่อยู่ address เพื่อที่จะมาทำบัญชีธนาคารสวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ ท่านเป็นคนที่ เอาออกไปแล้ว นั่นแหละครับ ก็คือต้องมีที่อยู่ ที่อยู่หนึ่งก็ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อยู่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะว่ามันจะทำธุรกรรมต่างๆ นานาได้ ก็จำเป็นต้องมีที่อยู่ อย่างเช่น เปิดธนาคาร จะ เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ ข้ามไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือมีที่อยู่หลักแหล่งแล้ว เปิดธนาคารใช่ไหมครับ ทุกคนเสียงชัดไหม เปิดธนาคารปุ๊บ อ่ะ เราได้บ้าน มีธนาคารแล้ว เตรียมหาเงินจ้า เพราะว่าที่อยู่ที่เนี่ย จ่ายเป็นรายสัปดาห์ แล้วผมก็จ่ายไปแล้วล่วงหน้า 2 เดือน มัดจำอีก 400 เหรียญนะครับ และประสบการณ์ที่ไปทำงานเนาะ วันนี้ไปลองงานมาเป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศส คือแบบเป็น food runner คือเป็นคนวิ่งเสิร์ฟอาหาร เป็นคนวิ่งเสิร์ฟอาหารแล้วแบบ คือทุกอย่างเกิดขึ้นในหัวเยอะมาก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องจำตัวเลขด้วยซ้ำ แล้วทีเนี้ยมันต้องมานับโต๊ะอาหาร แล้วก็ตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษอีก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเลขภาษาอังกฤษแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเมนูอาหาร เมนูอาหารใช่ไหมครับ เนี่ยสิ่งที่เราต้องจำมันสำคัญมากเลยในเรื่องของเมนูอาหาร แล้วก็อะไรอีกวะ การพูดคุย ฝึกเป็นคนที่กล้าคุยกับคนอื่นแบบถามนั่นถามนี่ คือคนที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งก็คือถาม how are you ก็คือมันแบบว่าเหมือนแบบโชว์ความแบบคุยด้วยกันอะก็คือมีเรื่องคุยอะไรก็คุยนะครับ คือชอบที่อย่างคืออยากคุยอะไรก็ได้คุยมันเป็นการฝึกเราอีกอย่างหนึ่งไง เออ มันดีอย่างนี้ แล้วก็สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ ท่านหลงเข้ามา แล้วก็วันนี้ผมไปทำร้านเป็นฝรั่งเศสแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตนี้โดนรู้สึกกดดันมาก กดดันมากจริงๆสำหรับใครที่ เอาจริงๆของทุกอย่างมันมีสองมุมเนาะสำหรับใครที่แบบ เอ้ย ตั้งใจจะมาอะไรเงี้ย ว่าอุ๊ยชีวิตมันดีจังเลย มันดี กินหรูอยู่สบายมีเงิน เอ้ย อยากจะบอกไว้ว่า คิดให้ดีๆ เพราะว่ากว่าเราจะปรับตัวได้ แต่ถ้าเราปรับตัวได้มันก็ดีครับทุกคน อันนี้มันดีผมบอกไว้เลย เนาะ ก็วันนี้เป็นไลฟ์แรก ผมอยากจะไลฟ์เฉยๆแหละคิดว่าไม่มีอะไรทำ ไม่มีคลิปลงช่องนานแล้วก็เลย ลองไลฟ์ดีกว่านะครับ เพราะว่า ง่วงนอนแล้ว จากมาที่ทำงานไง ผมรู้ว่าคนที่มากด Subscribe ผมอะส่วนใหญ่มาจากคลิปเสียงแมวใช่ไหม ก็ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์ให้นะครับ ก็ฝากดูคลิปวิดีโออื่นๆของช่องผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำมากว่าตัดต่ออะไรเงี้ย หาข้อมูลมาก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ฝากคลิปวิดีโอของช่องผมด้วยนะ เนาะ เดี๋ยวตอนนี้มันค่ำแล้วตอนนี้ที่นี่ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ไว้ว่างๆเราค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ เพราะว่า อันนี้มันก็ดึกแล้ว ผมก็มาคุยแบบเผื่อแก้เหงาอ่ะคนเดียว บางทีมันอยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆทุกคน เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้อยู่ในเมืองไง มาแล้วก็หาย มาแล้วก็หาย <laughs> พอมันไม่ได้อยู่ในเมืองไง แล้วทีนี้ พอกลับมาห้องปุ๊บ ก็ จบค่ำเลย มืดเลย แล้วก็แบบเตรียมนอนอย่างเดียว แล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรนู่นนี่นั่นตลอด นี่แหละครับ มันก็เลยแบบว่า หมดเวลาเสียเวลาไปหมดแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะวันหนึ่ง นะครับเอาสำหรับ ไลฟ์ครั้งแรกกับที่แบบพูดคนเดียวหน้าคลิปก็เหมือนกับถ่ายคลิป แต่ก็ ไม่มีเพื่อนมาคุยด้วยเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปวิดีโอหน้าหวังว่า เพื่อนตอนนี้ที่ไทยกี่โมงเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ที่ไทย 6 โมงเย็นทุกคนอาจจะยุ่งอยู่ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ค่อยมาไลฟ์คุยกันใหม่นะครับ แล้วว่าแชร์ประสบการณ์อะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานา เพราะว่าบางทีเราจะได้ คุยกัน เราจะได้คุยกัน หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับ จริงๆ คือบางทีมาอยู่นี่คนเดียวแล้วแบบ มันเป็นฟีลแบบว่า เหงาอยู่นะ เหงาอยู่ หาวให้ดูแล้ว เดี๋ยวสักพักจะไปนอนแล้วครับทุกคน สวัสดีคนดู1คนที่เข้ามาดูตอนนี้15นาทีไลฟ์แล้ว สิ่งที่ผมพูดไปในวันนี้ก็คือผมมาเล่าประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาวันนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจะ หลงรถไฟ หลงรถไฟเยอะมากแบบว่าเสียเวลามากวันนี้นะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไว้มาคุยกันใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะมาขอไลฟ์ทุกวันดีกว่า เดี๋ยวจะมาไลฟ์เวลาเลิกงานไลฟ์ทุกวันคุยกันจะกับเพื่อนๆที่มากด subscribe คือคนขอบคุณมากๆนะครับ คนที่มากด subscribe ก็คือคุณคือเพื่อนกันแล้วนะ คือคุณคือทาสของแมว ผมที่บ้านผมก็เลี้ยงแมวแล้วแบบคิดถึงแมว กลับมานี่แบบทุกอย่างเลยคือความรู้สึกมันไอ้นี่ทุกอย่างอะ มันคิดถึงทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแมว ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย คิดถึงทุกอย่างเลยนะครับ สวัสดีคนดู1คนนะครับ ที่เข้ามาดู ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดู ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ แสดงตัวหน่อยเร็ว ก็มานี่เนาะ เพิ่งกินข้าวไป แต่ที่นี่มันดีหน่อย ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ย อาหารไทยหาง่ายมาก แต่อาหารไทยที่นี่ก็แพงอยู่นะ ก็10ดอลน่ะ 10ดอลลาร์คูณ24ไปก็เป็น240จ้า กินข้าวคาบหนึ่ง240จ้า <laughs> แต่ค่าแรงที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าหลังร้านเนี่ยก็ให้เรา20เหรียญ ชั่วโมงละ20ไม่สอน <laughs> ไม่สอนหนังสือแล้วเหรอครับ พี่แกงไม่ได้แล้ว พี่แกงลาออกจากครูแล้ว เจ๋งปะ แรงปะล่ะ ลาออกจากครู งงไหม ลาออกจากครู มาออสเตรเลีย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่มันเป็นชีวิตที่เราเลือกแล้วอ่ะพี่ ก็เรายอมแพ้ไม่ได้ มีแต่เดินหน้าไปอย่างเดียว ยอมแพ้ไม่ได้แล้ว เดินหน้าอย่างเดียวเลยทีนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามา เราอายุอย่างน้อย ประสบการณ์เราก็ไปข้างหน้าได้อีกเยอะอยู่ เพราะว่าผมก็แค่20ปลายๆจะ30ละ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างให้ต้องเรียนรู้อ่ะเดี๋ยวไว้ทำคลิปนี้ดีกว่าในเรื่องของการเราจะครูทำไมถึงต้องตัดสินใจมาแบบนี้ทั้งที่เอาจริงทั้งที่อยู่ไทยถามว่าลำบากไหมไม่ลำบากถามว่ารวยไหมไม่ค่อยรวยไม่ก็มีกินมีใช้อ่ะก็ไม่ได้ลำบากแต่ว่าถามว่าทำไมต้องมาเพราะว่าหนึ่งเลยคิดว่าอย่างน้อยเราอ่ะ ยังอายุน้อยอยู่ มันสามารถยังไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ ก็ นั่นแหละทุกคน นะครับ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอวันนี้นะครับมา 18 นาทีแล้ว ก็ รู้สึกว่า ขอบคุณนะครับที่ยังมีคนมาเม้นหนึ่งเม้น ก็สำหรับขอบคุณเป็นกำลังใจเนาะบางทีผมก็มาคุยกับนี่แหละ ถ้าว่างๆก็มาคุยด้วยกันอีกใหม่หน่อยนะครับพอดีว่าอยู่คนเดียวแล้วเหงาไง ก็เลยต้องหาอะไรทำหน่อยเดี๋ยวก็จะไปทำการบ้านแล้วครับนี้ตอนนี้ 4 ทุ่มละ คือเหนื่อยมาก นะครับ มา19 นาทีเอา20 นาทีแล้วค่อยไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับกับช่อง DANNICHA นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าถ้า ใคร มีคำถามอะไรก็สามารถพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็หรือจะทักไปถามไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือข้อความต่างๆนะครับไปถามได้หมดเลยนะครับบางคนก็ มีคนนะครับมามีคนหลายคนเลยมาถามในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของวีซ่าอะไรต่างๆนานาซึ่งผมก็ ทำรีวิวในเรื่องของวีซ่าไว้แล้วเนาะ ก็เผื่ออาจคลิปวิดีโอของผมอาจจะเผื่ออาจจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆได้บ้าง ก็ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอของ DANNICHA นะครับ อีกรอบนะครับถ้าใครอยาก มีคำถามอะไรสามารถถามได้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปกับไลฟ์หน้าผมจะมาไลฟ์ทุกวันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นตารางดีกว่าเพราะบางทีมันไม่มีคลิปลงช่องเนาะบางทีช่องมันจะเงียบ อยากคุยกับเพื่อนๆอยากรู้จักกับคนที่มากด Subscribe ให้ผมอ่ะอยากทำความรู้จักจังเลย นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปไลฟ์หน้าขอบคุณแล้วสวัสดีครับ ปิดแล้ว